นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
One 5 PE-UI พร้อมเปิดเสนอขาย 11-28 พฤศจิกายนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เรามาเจอกันอังคาร 19 พฤศจิกายน 2567 นะครับ อยู่กับเรา 2 คน ผมตู่สุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณตูนคณิษฐาครับ
ค่ะ วันนี้ยังมีหลายเรื่องให้ติดตามกันเลยนะคะ
ใช่ครับวันนี้นักลงทุนเก็งเรื่องของกระแสเงินทุนไหลเข้าหลังจากเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นไทยถือว่าบวกได้ดีรับตัวเลข
ค่ะ
GDP ที่โตดีกว่าคาดที่สภาพัฒน์มีการรายงานช่วงเช้าแล้วรายการของเราก็เกาะติดรายงาน
ใช่ค่ะ
3% นะ
ใช่ค่ะออกมา
สำหรับไตรมาส 3ครับ
แล้วก็ส่งเป็นภาพที่ดีขึ้นในภาพการลงทุน แล้วก็ต่อเนื่องถึงวันนี้ด้วย
ใช่นะครับวันนี้แลกเปลี่ยนกันหน่อยครับผ่านทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยเราแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียครับถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับแต่ถ้าดูภาพการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆต้องจับตาแล้วก็ปรับบอร์ดให้ทันกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยอย่างราคาสินค้าโภคภัณฑ์โลกขยับขึ้นไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันประเด็นหลักๆที่กังวลคือเรื่องของ สงคราม
ค่ะ
มีการเก็งว่าอาจจะบานปลายไปถึงสงครามโลกครั้งที่
อืม
3 หรือเปล่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนรัสเซียหลังจากที่นายโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนะครับได้อนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธของสหรัฐโจมตีเข้าไป ในโซนลึกของดินแดนฝั่งรัสเซีย
อืม
ทีนี้ต้องดูท่าทีการตอบโต้ของทางรัสเซียต่อจากนี้ด้วยแต่เมื่อวานนี้บ้านเราเนี่ยถือว่าปรับตัวได้ดีขึ้นจากปัจจัยในประเทศเป็นหลักเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะปัจจัยในประเทศที่ส่งเสริมนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าหุ้นเราเมื่อวานนี้ปรับตัวดีขึ้นหลังจากตัวเลข GDP ออกมานะคะ ขานรับ GDP ไตรมาส 3 ดีเกินคาดค่ะ เมื่อวานหุ้นไทยปิดที่ 1,452.78 จุด เพิ่มขึ้น 10.15 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 38,350 ล้านบาท โดยต่างชาติค่ะซื้อสุทธิ 1,685 ล้านบาทค่ะ รายย่อยขายทำกำไรสุทธิกว่า 2,200 ล้านบาท ส่วนโปรแกรมเทรดดิ้งนะคะ เมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป 774 ล้านบาทค่ะ โดยนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐก็ส่งผลต่อหุ้นด้านเทคของสหรัฐค่ะ ให้ขยับตัวดีขึ้น และส่งผลมายังราคาหุ้นเมื่อวานมีมูลค่าการซื้อขาย 5 อันดับนะคะ CCET ค่ะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพิ่มขึ้น 0.55 ค่ะ เดลต้าเพิ่มขึ้นมา 1 บาทค่ะ K-Bank เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 สตางค์กราฟค่ะขยับขึ้นมา 1 บาท 25 สตางค์ส่วน BH นะคะ ปรับย่อลงไป 1 บาทค่ะแล้วก็มาดูฝั่งสหรัฐนะคะ หลังจากที่นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐมีผลต่อหุ้นด้านเทคของสหรัฐที่ขยับดีขึ้น แล้วก็ส่งผลมายังราคาหุ้นอิเล็กทรอนิกส์ของไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคลคอมเดลต้าก็ขยับดีขึ้นไปด้วยค่ะ แนวโน้มวันนี้ค่ะ นักลงทุนเกาะติดการประชุมบอร์ดเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ ซึ่งก็จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ
เรื่องเดียวเดี๋ยวไปสนามบิน
ส่งเสริมการซื้อสินค้าคล้ายกับช็อปดีมีคืน
เรื่องของ จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
การปรับโครงสร้างหนี้เงินดิจิทัล 10,000 บาท
ไปเปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวครัวเรือนละ 9,000 บาทภายใต้กรอบวงเงินเดิมตามมติครม.
ที่ผู้สูงอายุนี่ได้แน่นอนนะคะ รวมไปถึงมาตรการใหม่ๆที่จะออกมากระตุ้นตลอดปี
17 กันยายนนะคะ นั่นก็คือ 3,045 ล้านบาทค่ะ
2568 ปีหน้าทั้งปีค่ะ ด้านเลขาธิการสภาพัฒน์ค่ะคุณดนุชาพิชยนันท์
แล้วก็วันนี้ทางท่าน
ออกมาบอกถึงตัวเลข GDP ไตรมาส 3 นะคะ เมื่อวานนี้ขยายตัวร้อยละ 3 ค่ะ และก็คาดว่าไตรมาส 4 ยังขยายตัวต่อเนื่อง ก็เลยมองต่อไปนะคะว่าสิ้นปีนี้น่าจะเติบโตได้ 2.6% ค่ะ ส่วน GDP ปี 68 คาดว่าจะขยายตัว 2.8% ส่งออกเติบโตนะคะ 2.6% เงินเฟ้อก็คาดว่าจะอยู่ใน 0.1 ถึง 1.3% ค่ะ ยังไงยังต้องจับตาปัจจัยเสี่ยงจากนโยบายเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์นะคะในการเพิ่มภาษีนำเข้าจากจีนและประเทศต่างๆ แล้วก็ยังห่วงไปถึงปัญหาหนี้ครัวเรือน ซึ่งขณะนี้คลังนะคะแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังหามาตรการมาช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็ยังต้องรอดูอีกด้วยนะคะว่าคลังจะโอนเงินช่วยผู้สูงอายุปลายปี ช่วยเติมกำลังซื้อเพียงใดสำหรับการโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาทในปีหน้ายอมรับค่ะว่าไทยมีความเสี่ยงหลายด้าน การใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องให้ตรงเป้าหมายมากขึ้น โดยต้องหารือกันให้ชัดเจนอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ GDP ของไทยออกมาก็จะเห็นภาพนะคะว่าการลงทุนของเอกชนลดลงค่ะ มีผลมายังยอดขายรถยนต์และบ้านค่ะ โดยเมื่อวานนี้ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์คาดว่าการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ ปีนี้จะอยู่ที่ 350,545 หน่วยค่ะ ลดลงไป 4.4% อย่างไรก็ตามค่ะ ยอดโอนไตรมาส 3 ดีขึ้นหลังจากรัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นอสังหา แนวโน้มปีหน้ามองตลาดอสังหาก็จะดีขึ้นเนื่องจากดอกเบี้ยมีทิศทางปรับลดลง รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นสินเชื่อ ซื้อซ่อมสร้าง 50,000 ล้านบาท แต่ว่าปัจจัยลบที่ยังต้องเฝ้าระวังก็คือภาระหนี้สินครัวเรือน ไม่มีมาตรการผ่อนปลน <coughs> LTV การเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ รวมไปถึงปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวในบ้านเรานะคะ ส่วนช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์หุ้นทอง แล้วก็หุ้นทั่วโลกใน Market Update ค่ะ
คุณผู้ชมครับฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอย่างดาวโจนส์เองอาจจะปรับย่อลงนะครับลงไป 55.39 จุด แต่ว่าฝั่งของ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ถือว่าบวกได้แรงเลยนะครับ S&P 500 บวกมา 23 จุด แล้วก็ฝั่งของ NASDAQ บวกมา 111.69 จุดก็ทำสถิติ ยืนได้ในแดนบวกด้วยขานรับกับการคาดการณ์ผลการทำงานหุ้นตัวใหญ่ๆ บางตัวโดยเฉพาะหุ้น Nvidia นะครับบริษัทผู้ผลิตชิปปัญญาประดิษฐ์ AI รายใหญ่ของสหรัฐเพื่อประเมินอุปสงค์ชิปที่ชื่อว่า Blackwell ซึ่งเป็นชิปรุ่นใหม่ของ Nvidia นะครับนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ากำไรต่อหุ้นหรือ EPS ในไตรมาส 3 ของ Nvidia นั้นจะพุ่งขึ้นเกือบ 25% รวมทั้ง Tesla ด้วย อันนี้ก็ออกมาดีนะครับ หวังว่าจะได้รับแรงหนุนจากนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์ด้วยนะครับ ขณะที่ภาพของยุโรปกันบ้างครับ ภาพของยุโรปเป็นการปรับตัวเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ เช็คกันเลยครับฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนบวกมา 45.71 จุดนะครับดัคเยอรมนีลงไป 21.62 จุด CAC 40 ฝรั่งเศสบวกมา 8.60 จุดเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ ถูกกดดันจากหุ้นกลุ่มอสังหา เพราะว่ามีความอ่อนไหวต่อเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในฝั่งตลาดยุโรปตอนนี้นักลงทุนรอฟังสุนทรพจน์ของประธาน ECB นางคริสตินลากาดนะครับ แล้วก็รอการเปิดเผยดัชนีผู้บริโภคหรือ CPI ของยูโรโซนเดือนตุลาคม ตอนนี้ตลาดคาดการณ์ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยของ ECB น่าจะลงอีก 0.25% ภายในสิ้นปีนี้ถือว่าเหมาะสม เดี๋ยวจับตาการคาดการณ์นี้ว่าจะสอดคล้องกับทิศทางการปรับลดจริงของอัตราดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรด้วยนะครับ ส่วนราคาน้ำมันกันบ้างครับ น้ำมันนี้บวกแรงเลยครับคุณผู้ชม ขยับขึ้น WTI เนี่ยใกล้ไปแตะระดับ 70 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลอีกครั้งนะครับ บวกขึ้นมา 2 เหรียญ 14 เซนต์ส่วนเบรนท์บวกขึ้นมา 2 เหรียญ 26 เซนต์ฝั่งดูไบย่อลงไป 28 เซนต์เท่านั้นเองนะครับ ราคาปรับขึ้นครับ หลายปัจจัยครับ เรื่องของสงครามโดยเฉพาะรัสเซียยูเครนที่หวั่นว่าจะบานปลายมากขึ้นด้วยนะครับ หลักๆปัญหาเรื่องนี้ก็ดันราคาน้ำมันแล้ว แต่ยังมีในแง่ของอุปทานด้วยครับ ก็คือหลังจากบ่อน้ำมันที่ชื่อว่าโยฮันสเวอร์ดรุปในนอร์เวย์หยุดผลิตครับ เนื่องจากปัญหาไฟดับนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำมันเทนกีสในคาซัคสถาน อันนี้เป็นของเชฟรอนนะครับ ลดการผลิตน้ำมันลง 28-30% เนื่องจากมีการปิดซ่อมบำรุง ก็เป็นส่วนที่ดันให้ราคาน้ำมันปรับตัวได้แรงเลยครับ ราคายางพารากันบ้างนะครับ ราคายางพารา FOB ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับ อยู่ที่ 77 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ย่อลงไป 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ย่อลงไป 0.64% ด้วยกัน ขยับไปดูที่ทองต่างประเทศกันบ้างครับ ปัจจัยหนุนหลักๆ มาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ เชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องของสงครามด้วยเนี่ยนะฮะว่าจะบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือเปล่าโคเม็กซ์เองบวกขึ้นมาถึง 44 เหรียญ 50 เซนต์ต่อออนซ์นะครับนอกจากการอ่อนค่าของดอลลาร์แล้วก็ประเด็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วนะครับ ปัจจัยหลักๆ ตอนนี้โฟกัสไปที่ว่ารัสเซียจะตอบโต้ยังไง เพราะว่าท่าทีล่าสุดหลังจากที่สหรัฐเห็นชอบให้ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐโจมตีเข้าไปลึกในดินแดนของรัสเซีย รัสเซียเนี่ยออกมาเตือนว่าการกระทำนั้นอาจลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 เดี๋ยวจับตาเรื่องนี้ว่าจะขยายวงกว้างหรือไม่อย่างไรเพราะมีผลต่อราคาทองด้วยนะครับ ส่วนทองกันบ้างครับทองในประเทศเช้าวันนี้บวกต่อครับคุณผู้ชมบวกมา200บาทต่อบาททองคำทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 42,950 บาทส่วนทองรูปพรรณ 43,450 บาทต่อบาททองคำนะครับปรับตัวบวกขึ้นมา แล้วก็ไปดูเรื่องของค่าเงินบาทด้วยเช้านี้เปิดมา34บาท60สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐพลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นมากเลยครับคุณผู้ชมครับทางกรุงไทย Global Markets ให้กรอบการเคลื่อนไหว34บาท50ถึง34บาท70สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ครับเปิดได้ในแดนบวกนะครับมาดูนิกเกอิกันเลยครับนิกเกอิบวกมา 208.52 จุดด้วยกันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นมา 0.55% การบวกของนิกเกอิเป็นไปตามฝั่ง S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ในฝั่งสหรัฐที่ปรับตัวบวกขึ้นก่อนหน้านะครับ sentiment เชิงบวกส่งมาที่เอเชียหลายตลาดนะครับแต่เซี่ยงไฮ้เป็นการปรับย่อลงมารอดูท่าทีอยู่เพราะว่าฝั่งจีนเองครับตอนนี้นักลงทุนรอจับตาถ้อยแถลงของทางเจ้าหน้าที่นโยบายการเงินของจีนแล้วก็มีกำหนดของนายกรัฐมนตรีที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีของจีนนะฮะจะไปกล่าวในการประชุมสุดยอดด้านการลงทุนที่ฮ่องกงในวันนี้ครับจับตาว่ารายละเอียดที่ออกมาจะเป็นการส่งสัญญาณทิศทางภาพเศรษฐกิจของเอเชียโดยเฉพาะจีนยังไงบ้างนะครับทีนี้มาดูปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันครับปัจจัยบวกครับจับตามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลโค้งสุดท้ายปี 67 ทางธอส.ชี้ GDP อสังหาส่งสัญญาณฟื้นตัวครับแล้วก็มี BOI ที่ไปโรดโชว์จีนด้วยรวมถึงน้ำมันที่บวกรับข่าวนอร์เวย์แล้วก็คาซัคสถานนะฮะที่มีประเด็นเรื่องของการปิดหรือว่าการปรับลด การผลิตของบ่อน้ำมันเนี่ยนะครับขณะเดียวกันครับปัจจัยลบครับคุณผู้ชมปัจจัยที่ต้องจับตานะฮะ ปัจจัยลบยังมีประเด็นเรื่องของดาวโจนส์ที่ลงตลาดหุ้นยุโรปที่ลงทองคำที่พุ่งขึ้นแล้วก็การที่สหรัฐไฟเขียวให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธระยะไกลโจมตีรัสเซียจะกลายเป็น สิ่งที่ขยายวงกว้างและกระทบกับภาพรวมการลงทุนหรือเปล่าที่คุณผู้ชมเห็นน้ำหนักปัจจัยบวกปัจจัยลบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องจับตากันต่อครับ
ค่ะนอกจากจะมีหลายปัจจัยให้ต้องจับตาแล้ว มาติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้รับเหมาในโครงการพลังงานสะอาด CFP โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ค่ะ 28 บริษัทนะคะที่ถูกผู้รับเหมาหลัก UJV ค่ะ ซึ่งเป็นต่างชาติเรียกว่าเบี้ยวหนี้ค่ะ ไม่จ่ายค่าก่อสร้างนาน 8 เดือนกว่า 6,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งกลุ่มผู้รับเหมาก็ออกมาประกาศนะคะว่าจะไม่ก่อสร้างต่อจนกว่าจะได้รับเงินค่ะ ปัญหานี้ก็กระทบมายังไทยออยล์ซึ่งแม้ว่าไทยออยล์ยังไม่แจ้งตลาดว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก็มีกระแสข่าวแล้วค่ะว่าโครงการนี้ซึ่งลงทุนราว 160,000 ล้านบาท อาจจะต้องเลื่อนเปิดไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ
ส่วนทิศทางวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงครับกับการเก็งว่า Fund Flow จะไหลกลับเข้ามาอย่างจริงจังแล้วหรือไม่อย่างไรหลังจากตัวเลข GDP ไตรมาส 3 บ้านเราออกมาค่อนข้างสวยนะครับวันนี้คุยกับทางคุณวีระวัฒน์วิโรจน์โภคาครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บลป. FSS International นะครับสวัสดีครับคุณวีระวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับประเด็นเรื่องของ GDP ส่งผลต่อหุ้นบ้านเรากลุ่มไหนยังไงบ้างครับบางคนนักทุนบอกว่าเห็น Fund Flow ทิศทางไหลเข้ามาแต่ว่าไม่โดนเลย <laughs> ไม่รู้ไปลงส่วนไหนยังไงคุณวีระวัฒน์ประเมินเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผมก็เมื่อวานนี้ถ้าดูจากการ react ของตลาดนะครับด้วยความที่ GDP เขาประกาศมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 9:30 นเมื่อวานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานน่าจะมีการ
ครับ
react แล้วซึ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับที่ตอบรับกับ GDP ที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยคือกลุ่มธนาคาร นะครับที่มีการขยับบวกขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งเมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้บวกร้อนแรงมากแต่ว่าเห็นสัญญาณที่เป็นบวกแล้วก็หนุนดัชนีขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่ทำให้ตลาดเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังอยู่ใน เพสของการฟื้นตัวได้อย่างที่คาดหวังนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราคาดหวังว่าจะเห็น GDP เนี่ยโตประมาณสัก 1% Q on Q ต่อไตรมาสนะครับแล้วก็ year on year เนี่ยทั้งปีเนี่ยน่าโตได้ประมาณสักแถว 2.6 เนี่ยก็ถือว่า ทำได้ตามนั้นนะครับแล้วก็ไตรมาสที่3เนี่ย
ครับ
Q on Q โตได้ 1.2% เนี่ยดูจะดีกว่าที่คาดไปประมาณ1เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ย ก็เลยส่งผลมาที่กลุ่มธนาคารที่เป็นproxy หรือว่าเป็นตัวที่สะท้อนภาพเศรษฐกิจในภาพใหญ่ได้ดีที่สุดนะครับทีนี้พอมาดูไส้ในเนี่ยอันเนี้ยสิ่งที่อยากจะไฮไลท์เนี่ยคือ ภาครัฐเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่ล่าช้านะช่วงปลายปีที่แล้วต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยพอ
ครับ
ค่ะ
งบผ่านปุ๊บไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยก็เร่งขึ้นมาชัดเจนแล้วก็ ทั้งการใช้จ่ายทั้งการลงทุนภาครัฐเนี่ยอันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นธีมที่ตลาดเนี่ยจับตาแล้วก็น่าจะเห็นการลงทุนที่ยังดีต่อเนื่องในช่วงไตรมาส4ต่อเนื่องปีหน้าด้วยนะผมคิดว่าหลักๆเนี่ยไฮไลท์
ครับ ดังนั้นรอดู ฮะ
อยู่ตรงนี้ครับ
ดังนั้นรอดูวันนี้ด้วยครับคุณวีรวัฒน์ครับเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่บอกว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ที่เตรียมประกาศวันนี้แล้วก็จะมีการประชุมด้วยเนี่ยนะฮะประเมินเรื่องนี้กับกลุ่มอุตสาหกรรมไหนยังไงรวมถึงขอหุ้นแนะนำวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ
คือถ้าเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้น สำหรับครม.นะที่ออกมาแน่นอนว่ามันจะไปกระจุกหลักๆอยู่ที่กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นแจกเงินหมื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้นะครับขึ้นค่าแรงขึ้นเงินเดือนพวกนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะสะท้อนไปที่ภาคการบริโภคที่เป็นบวกดังนั้นเนี่ยถ้าจะเก็งผลบวกกับนโยบายของครม.เรื่องของการกระตุ้นเนี่ย
ครับ
ไปที่ค้าปลีกกับไฟแนนซ์นะครับส่วนหุ้นที่เราแนะนำวันนี้เนี่ยก็จะอิงทั้งภาพเศรษฐกิจระยะสั้นที่ดีขึ้นภาคการลงทุนที่ดีขึ้นแล้วก็การบริโภคด้วยก็คือเลือกกลุ่มธนาคารมานะวันนี้เราเลือกตัว
ครับ
BBL มาแนะนำนะเพราะเราเชื่อว่าในแง่ของ การลงทุนที่จะเร่งตัวขึ้นนะแน่นอนว่า BBL เนี่ยเป็นคนที่ปล่อยสินเชื่อใน
อืม
ธุรกิจขนาดใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของ
ฮะ
valuation เองเนี่ย ยังเทรดต่ำ book อยู่ต้องครึ่งหนึ่งนะตอนนี้เทรดแค่ 0.5 เท่า book แล้วก็ปันผลก็ให้เฉลี่ยเกือบ 5% ต่อปีดังนั้นก็เลือก BBL มาแนะนำนะครับราคาเป้าหมายของ
ครับ
BBL เนี่ยเราให้ไว้ปีหน้านะครับอยู่ที่184 บาทครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณวีระวัฒน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณวีระวัฒน์วิโรจน์โภคาจากทางบลป. เอฟเอสเอส International นะครับ
ค่ะพาไปดูธุรกิจไฟฟ้าของ
ครับ
EGCO Group กันหน่อยเมื่อวานไปฟังผู้บริหารเล่าให้ฟังถึงแผนมานะคะ
อืม
แผนธุรกิจ 3 ปีข้างหน้าเขามีการปรับและเพื่อจะตอบสนองการประชุมเวที
ครับ
COP29 ค่ะ มุ่งสู่การเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำควบคู่กับการสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นไปติดตามกันค่ะ
อืม
การดำเนินธุรกิจมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ EGCO Group ในฐานะผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่รายแรกของไทย มุ่งเน้นการลงทุนในธุรกิจไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศ ที่นับถึงวันนี้มีกำลังผลิตตามสัดส่วนการถือหุ้นรวม 7,019 เมกะวัตต์ เป็นกำลังผลิตจากพลังงานหมุนเวียนราว 21% ทั้งจากชีวมวล พลังน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม ทั้งบนบกและนอกชายฝั่ง ไตรมาส 3 ปีนี้มีกำไรสุทธิ 2,463 ล้านบาท ส่งผล 9 เดือนแรกกำไร 5,518 ล้านบาท ปัจจัยหนุนจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในต่างประเทศ เช่น กลุ่มโรงไฟฟ้าในสหรัฐ ในขณะที่โครงการหยุนหลินในไต้หวันที่ติดตั้งเสากังหันและกังหันลมครบทั้ง 80 ต้น มั่นใจว่าจะสามารถจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบครบ 640 เมกะวัตต์ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ท่ามกลางกระแสเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน EGCO Group ได้ทบทวนการดำเนินธุรกิจปี 2568 ถึง 2570 ภายใต้กลยุทธ์ Triple P มุ่งเพิ่มความสามารถในการสร้างรายได้และกำไร เน้นลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า แสวงหาโอกาสลงทุนในธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่อง ด้วยงบลงทุนปีละ 30,000 ล้านบาท พร้อมรุกบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
สำหรับ Triple P นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนผ่านจากพลังงาน conventional ไปสู่พลังงานสีเขียวนะคะ ธุรกิจคาร์บอนต่ำนะคะ โดยทาง EGCO เองเราก็ ยังตั้งเป้าหมายที่จะไปสู่ carbon neutrality ในปี 2040 นะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ Net Zero Carbon 2050 ซึ่ง EGCO เองเรามีการวางแผนสำหรับเตรียมกำลังผลิต แล้วก็portfolio ของเราให้มุ่งสู่ตรงนั้นได้ แต่ระหว่างที่จะเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะคะ ปี 2030 เราก็มีการตั้งเป้าว่าเราจะทำ Carbon Intensity ลดลงได้ 10%นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้เราเข้าสู่ Carbon Neutrality ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เอ็กโกกรุ๊ปเชื่อมั่นค่ะว่ากลยุทธ์ Triple P มุ่งตอบโจทย์การเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติ สร้างความสมดุลระหว่างโอกาสทางธุรกิจ ผลการดำเนินงานที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่อง และบรรลุเป้าหมายเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำ คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ากลับมาคุยกับบริษัทจดทะเบียนที่ได้รับรางวัล SET Award ในปีนี้กันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะพูดถึงรางวัล SET Awards นะคะต้องบอกว่าเป็นรางวัลเกียรติยศที่ทรงคุณค่าค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความยั่งยืนของตลาดทุนไทย วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ ในที่ได้รับรางวัลด้านความยั่งยืน Highly Commended Sustainability Awards ค่ะ พูดคุยกับคุณนิสิตพงษ์วุฒิประพันธ์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านกลยุทธ์องค์กรและความยั่งยืน บมจ.ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกหรือว่า OR ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิสิตคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิวัฒน์คุณคณิษฐาและก็ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ
ค่ะคุณนิสิตคะ ประเด็นที่ท้าทายสำหรับบริษัทค่ะในการขับเคลื่อนธุรกิจ ตอนนี้เรามีแผนในการปรับตัวเพื่อรับมือกับเรื่องเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อต้องเรียนอย่างนี้นะครับคือจากโลกนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับวันนี้อย่างโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งเนี่ย เราก็รู้แบบออนไลน์กันทันทีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับหรือทางด้านเศรษฐกิจนะครับพวกนี้มันเกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยแล้วก็เกี่ยวกับหนีไม่พ้นที่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความท้าทายนะครับของการทำธุรกิจมันจึงเป็นสิ่งที่ต้องการการวิเคราะห์นะครับการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ทำแผนนะครับปรับแผนปรับตัวให้
ค่ะ
รับมือรองรับสถานการณ์ที่มันมีความไม่แน่นอนนะครับในโลกของเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับซึ่ง จากวันนี้นะครับ ทาง OR เราเองนะครับเราก็ยังมีความแข็งแกร่งนะครับ ทั้งในด้านธุรกิจน้ำมันนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เราเรียกว่าค้าปลีกนะครับโดยที่สถานีบริการ PTT Station ของเราเนี่ยนะครับแต่ละวันนะครับก็จะมีผู้คนที่เข้ามาใช้บริการอยู่ประมาณ เกือบ3 ล้าน 5 แสนรายต่อวันนะครับโดยในขณะที่
ค่ะ
ยอดขายนะครับกาแฟนะครับในร้าน คาเฟ่อเมซอนนะครับ
ครับ
สำหรับปี 67 นะครับนี่ในสะสมถึง Q3 เนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ320 ล้านแก้วแล้วนะครับ
อื้อฮือ
อืม
อย่างไรก็ตามครับ
ค่ะ
เรายังคงต้องการการปรับตัวนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อ สร้างนะครับความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของเรานะครับผมขออนุญาตต่อไปเลยนะครับ
ครับ
ในส่วนของธุรกิจน้ำมันนะครับเราปรับตัวครับเราปรับตัวอย่างนี้นะครับก็คือ จาก PTT Station นะครับ
ครับ
เราปรับรูปแบบนะครับเราค้นหาคำว่าคำตอบของโจทย์ที่เรียกว่า Network of the Future นะครับ
อาค่ะ
ก็คือการเพิ่มนะครับสัดส่วนของธุรกิจ ค้าปลีกในสถานีบริการนะครับโดย ยกตัวอย่างนะครับเช่นเพิ่มจุดชาร์จรถ EV นะครับของ EV เนี่ยเราเรียกว่า EV Station Plus นะครับหรือ EV Hub นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่อันนี้แหวกแนวเลยแล้วก็หลุดโลกค่อนข้างหลุดโลกพอสมควรก็คือการปรับตัวให้เป็น พื้นที่ที่ไม่มีน้ำมันอยู่เลย
อ๋อ
นะครับเราเรียกมันว่า OR Space นะครับ
ค่ะ
เราจริงๆเราเพิ่งเปิดไป2สาขานะครับตอนนี้เปิดไป2สาขาแล้วนะครับอยู่รามคำแหง129นะครับและอีกอันนึงอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ
ครับ อืม
ที่เนนแก้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้วก็ท่านพิธีกรด้วยนะครับอย่าลืมแวะไปลอง
ครับ
รับความสุขกันที่ OR Space กันดูนะครับ
ค่ะ มีโอกาสต้องแวะไปแน่นอน
อา
<chuckles>
ใช่ครับถ้ามีโอกาสแวะไปแน่นอนนะฮะไม่
ครับ
ค่ะ
ไกลด้วยจากอสวทนะครับทีนี้ถามถึงวิธีการสร้างสมดุลของบรรดาผู้มีส่วนได้เสีย stakeholder หน่อยครับผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นจุดสำคัญที่นำมาสู่การได้รับรางวัลด้วยนะฮะเรามีแผนในการขับเคลื่อนดูแล stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรยังไงจนกระทั่งเราได้รับรางวัลด้านความยั่งยืนในครั้งนี้ครับ
ครับจริงๆเริ่มจากวิสัยทัศน์ก่อนนะครับ วิสัยทัศน์ของ OR เนี่ยเราใช้คำว่า empowering นะครับ all toward inclusive growth นะครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเรา OR เนี่ยเราดำเนินธุรกิจน้ำมันและก็ค้าปลีกนะครับเรามุ่งเน้นสร้างความสมดุลนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับและก็สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปนะครับโดยที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราเชื่อครับมันต้องเริ่มจาก belief ก่อนนะครับเราเชื่อมั่นว่า OR เราเนี่ยเราสามารถทำธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมได้นะครับเรารวมไว้ใน value chain ของ OR เลยตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ
ครับ อืม
จริงๆมันมีศัพท์3คำแหละ reduce นะครับ remove นะครับแล้วก็ reinforce นะครับ
ค่ะ
reduce เนี่ยเราลดนะครับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำงานของเราเองนะครับก็คือแล้วก็เพิ่มสัดส่วนของการใช้ renewable energy นะครับ
ครับ
ในโรงงานใน plant ของเรา plant ใหญ่ๆของเราเนี่ยเราติดตั้ง
ครับ
solar roof ครบทั้งหมดแล้วนะครับ
อา เป็นการลดนะ
เราปรับเราทดลองเรื่อง
ครับ
green logistics นะครับเราเอารถ EV รถบรรทุกที่เป็น EV นะครับ
ครับ
เป็น EV truck มาขนส่งนะครับเมล็ดกาแฟนะครับจากเชียงใหม่จะถึงโรงคั่วของเราที่อยุธยานะครับแล้วก็ใช้ในการขนส่งตัวพวก
อืม ครับ
สินค้าที่เป็นเบเกอรี่ด้วยนะครับ
อา อันนั้นคือ reduce
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ครับ
reduce นะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ อีกอันหนึ่งนะครับ Product ของเรานะครับ Product ของเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของ low carbon นะครับปัจจุบันเนี่ย
ครับ
วิธีกรทราบไหมฮะจริงๆผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟดริปนะครับหรือกาแฟแคปซูลของเราเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับฉลากคาร์บอนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โดยที่เป็นฉลาก low carbon เป็นฉลากทองนะครับ
อืม
จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
ก็คืออบกนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับจากอบก
อ่า คุณนิสิตครับเสียดายเวลาเรามีจำกัด reduce remove reinforce เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราขยายความเพิ่มเติม
โอ้ ใช่ ด้วยความยินดีครับ
ข้างๆผมที่นั่งอยู่ก็เป็นแฟนคาเฟ่อเมซอนด้วยนะ
อ๋อดื่มทุกวันค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณนิสิตครับ
ด้วยความยินดีครับ ครับ
<laughs> ขอบพระคุณค่
ครับ
ได้ครับ
ะ
ครับยินดีครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
คุณนิสิตจากทาง OR นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับทิ้งท้ายกันที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยชวนจัดการภาษีอย่างมั่นใจตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์มนุษย์เงินเดือนอยากลดหย่อนภาษีคู่สมรสอยากวางแผนภาษีสร้างอนาคตร่วมกันวัยเกษียณอยากใช้เงินเก็บอย่างสบายใจไร้กังวลเรื่องภาษีมาเรียนรู้กับ SET e-Learning ซีรีส์วางแผนภาษีที่จะปูพื้นฐานตั้งแต่ประเภทเงินได้ค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนไปจนถึงเทคนิคการวางแผนภาษีแบบมือโปรที่สำคัญเรียนได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก่อนลงทุนอะไรลงทุนกับความรู้ก่อนเข้าไปได้ที่ www.set.or.th/e-learning ครับ
ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับนาทีลงทุนแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ